วันที่ สี่ กันยายน มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ หนึ่ง เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้า นาทีการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกันยายนจาก เอ พี ดี Non-Farm สหรัฐ คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก หนึ่งแสนสี่พัน เป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีการเรียกร้องสิทธิการว่างงานประจำเดือนกันยายนจากกรมแรงงานสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน สาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีดุลการค้าประจำเดือนกันยายนจากสำนักวิเคราะห์เศรษฐกิจสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะลดลงจากลบ หกสิบจุดสอง billion เป็นลบ หกสิบเจ็ดจุดสอง billion สี่ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ดัชนี พี เอ็ม ไอ ด้านการบริการประจำเดือนกันยายนจากสถาบันการจัดการอุปทานสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบจุดหนึ่ง เป็น ห้าสิบจุดห้า Aerodrome Finance เป็นกระดานซื้อขายแบบกระจายศูนย์หรือ เด็กซ์ บนเบสบล็อกเชน Ethereum Layer สอง ที่ประสานโมเดล เอ เอ็ม เอ็ม หลากหลายไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ทำหน้าที่เป็นเสาหลักแห่งสภาพคล่องสำคัญของระบบนิเวศที่แท้จริง เปิดให้ซื้อขายแล้วบน bitazza Thailand bitazza Thailand เชื่อมคนไทยเข้ากับโปรเจกต์คริปโตระดับโลก โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด